คำถามคือแล้วทำไมสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นไม่ได้คะในเมื่อ แม่หมอเชื่อแล้วแบบศรัทธาที่สุดคือ มนุษย์ทุกจิตเขียนแผนการใช้ชีวิตหรือ soul plan ของตนเองมาแล้ว และทุกเรื่องที่เขียนมาทุกอย่างที่เราเจอเราเลือกที่จะมาเป็นเราเลือกที่จะมาทำแล้วไม่มีสิ่งใดที่มันบังเอิญเลยเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่เราไปเจอทุกข์เกินทนมา มันเป็นแผนการหนึ่งที่ทำให้เราอะเข้าใจว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นคนหนึ่งที่รับความทุกข์เกินทนแย่ดราม่า toxic มาได้แล้วทำไมคุณจะรับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ได้ล่ะ ทำไมต้องสงสัยอะว่ามันจะจริงไม่จริงอะ สิ่งที่มันยากคืออะไรสิ่งที่มันยากคือเรามักจะเห็นความจริงตรงหน้าเราคิดว่านั่นคือจริงทั้งชีวิตก็เรายังไม่มีเงินน่ะก็เรายังไม่มีงานน่ะก็เรายังไม่มีความรักอ่ะก็เรายังไม่มีความเป็นไปได้เราเลยไม่เชื่อ ว่าสิ่งที่ได้มันจะเกิดขึ้นคุณต้องอนุญาตตัวเองให้เชื่อค่ะมันไม่มี แต่สิ่งที่แม่หมอรู้สึกอะหลายๆคนเนี่ยที่ไม่กล้าเชื่อเพราะกลัวผิดหวัง ใช่ไหมเพราะเคยผิดหวังมาแล้วแต่คุณต้องเข้าใจนะ ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ไม่เกิดกระบวนการนึกภาพออกปะ ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายมีสิ่งที่ต้องแลกแต่สิ่งที่หมอจะพูดก็คือ หนึ่งหน่วยของเวลาที่คุณจะลังเลสงสัยในชีวิตกับหนึ่งหน่วยของเวลาที่คุณเชื่อไปเลยแล้วพิสูจน์มันไปอ่ะ คุณคิดว่าอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน สิ่งที่ดีที่สุดอะที่พูดกันเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งที่มนุษย์ทุกคนคู่ควรได้เลยเอาจริงปะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดมาจากความขาดแคลนจริงๆแต่เพราะบางเรื่องที่เราถูกหล่อหลอมถูกตั้งโปรแกรมมาให้รู้สึกขาดแคลนให้รู้สึกติดขัด ด้วยระบบโครงสร้างด้วยกระบวนการเทคโนโลยีของมนุษย์ด้วยโครงสร้างการเมืองการปกครองใดๆเราไม่พูดถึงแล้วกันแต่จริงๆมนุษย์ทุกคนอ่ะเป็นพระเจ้าของตัวเอง ไม่ว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะจะสร้างอะไรมาเราจะยึดถือศาสนาไหนก็แล้วแต่มนุษย์ทุกคนเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาเงื่อนไขแวดล้อมรอบข้างมาบีบอะค่ะใช่ สภาวะแวดล้อมรอบข้างมันคือตัวบีบเราแต่มันบีบเราไปไหนล่ะคะมันบีบให้เราตุยลงไปจบสิ้นความหวังลงไปหรือบีบให้เรา หลุดรอดออกมาแล้วประสบความสำเร็จใครเป็นคนเลือกอะเรา ถูกไหม ก็ทำไมมีบางคนทำสำเร็จบางคนทำไม่สำเร็จบางคนชีวิต toxic ดราม่ามากที่เรามองเขาแต่เขากลับมีความสุขอะ get ปะแต่เขากลับรู้สึกไม่ได้ถูกกระทำเขารู้สึกฟื้นฟูตัวเองได้ไม่โกรธไม่เกลียดใครซาบซึ้งใจชีวิตเขาก็ดีขึ้น บางทีมันไม่ได้ติดอยู่ที่ใครเลยนะคะชีวิตอะมันติดอยู่ตรงเรานี่แหละ แม่หมอจะพูดว่าศัตรูที่น่ากลัวตัวฉันเอง นางฟ้าที่ดีงามก็คือตัวฉันเอง devil ที่ย้อนแย้งคือตัวฉันเอง magician ที่โคตร caring ก็คือตัวฉันเอง เพียงแค่ว่าเราต้องรู้อะค่ะว่าจุดเนี้ยเรารับรู้อารมณ์ความรู้สึกตัวเองอะอยู่ตรงไหน vibration อะไร โอ้ถ้าช่วงนี้ทุกข์กังวลสงสัยเริ่ม vibration มีต้องหาพลังงานบวก ต้องหาค่าเฉลี่ยใหม่ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หนังสือเสพพลังงานดีๆ ฟังพอดแคสต์หรือการนั่งสมาธิ การฝึกจิตใจ การเขียน การจดบันทึก การหาหนังสืออ่าน การพัฒนาตัวเอง get feel ปะการซาบซึ้งใจ การให้อภัยตัวเอง ช่วงนี้ vibration ดีจัง vibration ดีก็ไม่จำเป็นต้องแบบอวดอ้างอะไร แค่ซาบซึ้งใจมีความสุขแล้วนำพลังงานดีๆแบบเนี้ย ไปดูแล take care ตัวเองต่อไป จะบอกให้นะคะว่า ไม่มีใครปิดกั้นโชคดีนอกจากตัวเราเอง ไม่มีใครสร้างความโชคดีแบบมหาศาลยิ่งใหญ่ได้เท่ากับตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมเปิดรับและคุณวางใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะผิดหวังไม่ผิดหวัง คุณไม่ได้เสียกำไรอะไรในชีวิตไปเลย เอาจริงๆนะคะ เพราะชีวิตที่มันมีลมหายใจอยู่เนี่ย คือมันกำไรที่สุดแล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราเคยเขียน soul plan ของเรามาเป็นผู้ถูกกระทำในภพชาตินี้คุณมี free will มีอิสระในการเลือกการตัดสินใจใหม่ คุณก็ตัดสินใจใหม่ได้ หรือเราเป็นคนหนึ่งที่เคยทุกข์ยากมาก่อน ส่วนใหญ่คนที่เคยทุกข์ยากลำบากมาก่อนเวลาประสบความสำเร็จ มันมีแนวโน้มนะคะ ที่ถ้าถูกพัฒนา mindset ไปด้วยจะเป็นคนที่ไม่กลับไปลำบากอีกแล้ว เพราะมีภูมิคุ้มกัน แต่แม่หมอขอไม่ตัดสินทั้งหมด คนทุกคนหลากหลาย เราไม่ตัดสินกันเพราะอย่างที่พูดว่าทางเดินเส้นทางเดียวสมมติมีจุดหมายเดียวอะแต่ทางขึ้นไปทางเดินไปมันมีหลายจุดมันมีหลายทาง เราไม่ได้เปรียบเทียบกันว่าฉันดีกว่าเธอเธอเก่งกว่าฉันฉันผ่านตรงนี้มา แต่เราทุกคนคือครูบาอาจารย์ คือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข พอมันเห็นเป็นอย่างนั้นคุณจะรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องแบบไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอะถ้าคนอื่นเขาทำได้ฉันทำได้ฉันยินดีฉันมีความสุข ถ้าคนอื่นทำไม่ได้ฉันเป็นกำลังใจให้เพราะฉันเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ เราไม่ได้โลกสวย เราไม่ใช่นางฟ้า เราไม่ใช่นางเอก เราก็เป็นเรา แต่ตัวเราคิดอย่างไรเราก็จะได้สิ่งนั้น เราส่งสิ่งใดไปจากกับข้างในเราอะส่งไปภายนอก เราก็จะได้กลับมาแบบนั้น บางคนอะสิ่งดีๆวางตรงหน้า แต่รู้สึกว่าฉันไม่ใช่มันดีเกินไป ฉันไม่คู่ควรมโนโลกสวยนัยยะคืออะไรคะ ไม่มีใครรับผลสิ่งนั้นนอกจากตัวเราเองโหบางคนทุกข์มากลำบากสุดแต่คิดว่ามันมีความหวังมันต้องไปต่อ ถึงมันไม่ได้ก็ยังมีกำลังใจไปต่อ แม่หมอไม่ตัดสินใครดังนั้นนะเพราะแม่หมอรู้ว่าคนทุกคนเขียนบทของตัวเองมาไม่เหมือนกัน เพียงแค่ว่าบทใครมีความคล้ายคลึงกันก็จะมาเป็นจิ๊กซอว์ติดต่อกัน แต่ทุกโลกทั้งโลกใบนี้ทุกคนเป็นจิ๊กซอว์ให้กันและกัน